Daddy, please, can I get it?
เคยรู้เปล่าว่าคีโอได้ตังค์กี่บาท อือฮึ Hello. Good morning. <laughs> How are you today? Hmm? Are you sick good?
I'm not going to with you.
What?
I am gonna go with you.
You wanna go send Cleopatra to school?
Yeah.
Okay, let's change diaper.
Yeah.
Hello. Good morning. Good morning. ตื่นได้แล้วลูก ลูกจ๋า6 โมงแล้วค่ะ Hello. จิงจ้ะ Hello. Good morning. มารวยเคาะห้องแล้วน่ะ ได้ยินเสียงแมวแมวแล้วน่ะ น้องๆเรียกแล้วนะ โอเค ให้นอนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมาปลุกใหม่ อ่ะเรียกน้องเข้าไปกินข้าวสิลูก อ่ะ อ่า <laughs> อ่ะ ไปกินข้าวลูกไปกินข้าว
แม่เรียกทองหยิบมาหน่อย
ทองหยิบมาเมียวเมียวเมียวมากินข้าวเร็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 วทองหยิบ มาแล้วเร็วเร็วเร็วเมีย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 วอันนี้คือกิจวัตรประจำวันของน้องคีโอนะคะ ก็จะต้องให้อาหารแมวก่อน โอ้หิวหิวหิว <laughs> น่ารักที่สุดเลยอ่ะ
พี่ไดมอนด์พี่มีโจ้
มีโชคมากินข้าวก่อนเร็วเดี๋ยวค่อยออกไปเที่ยว เอามาเรียงกันก่อนสิลูก ถ้วยอ่ะ โอ้ยพี่คีโอน่ารักที่สุดเลย อย่าตักให้น้องเยอะมากนะลูก อ่ะแล้วมาแย่งกินกันทำไมเนี่ย
ชอบเล่นจริง
มีโชค
มีชอบเดี๋ยวค่อยออก
เอามีโชคมากินนี่ก่อน <laughs> มารวย เอาไปกินที่ไอ้ถ้วยดีๆสิลูก มัน โอ้ยน่ารัก ทองหยิบเอาทองหยิบไปกินถ้วยของน้องอ่ะลูก ไม่งั้นมันแย่งกัน ทองหยิบตัวใหญ่นี่เห็นไหม โอ้ยทองหยอดกินเก่งจังเลยอ่ะ ไปให้อาหารไก่ปะ เดี๋ยววันนี้พ่อจะไปส่งคีโอด้วยนะที่โรงเรียนอ่ะ เดี๋ยวแม่ต้องซื้ออาหารไก่มันหมดหรือยัง
ได้แล้วค่ะ
หมดแล้วนะ เดี๋ยวแม่ไปส่งคีโอแล้วเดี๋ยวแม่ซื้ออาหารไก่มาเพิ่ม <laughs> ไดมอนด์ โอ้ยตัวนั้นเข้ารังแล้วคีโอ เอ้ยกำลังจะก๊อก เดินไปเลยลูก
มาเร็วเรามากินข้าวกัน มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เดี๋ยวบินแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะบินแล้วนะพี่คีโอ เอาใส่ครึ่งหนึ่งแล้วก็ใส่ข้างในอีก เอาไว้หลายๆที่ลูก ตาม
เราต้องเช็คก่อนนะว่าเมื่อวานเขาไข่อีกไหม โอ้เมื่อวานเขาไข่อีก
ใครอีกเหรอ โอ๊ย
เขาไข่หนึ่งฟองแล้ววันนี้ อุ่น อุ่นเลย
เมื่อวานไม่น่าจะไข่น่าจะไข่เช้านี้ โอ๊ยดีใจ
ไม่ชอบหา
อ่ะไปเถอะลูกไปแต่งตัวไปโรงเรียนลูก
เอาจะตามมาทำไมไก่น้อย
เดี๋ยวสาย ใครแอบอยู่ตรงนั้น ใครแอบอยู่ตรงนั้น <laughs> แม่ทำไข่ไว้ให้ น้องดีใจไหมคะ
ใช่ค่ะ
อุ้ย <laughs> ไข่ที่หนูเพิ่งเก็บเมื่อตะกี้ไงคะ
อ๋อเหรอคะ นี่ยิ้มเยิ้มเลย
เยิ้มๆเลย
ไข่ลาวา
น้องไม่ใส่ซอสเหรอคะ
อะไรค่ะ
น้องมารวยหิวข้าวคีโอลืมเอาข้าวให้มารวยกินนะ ขอกินก่อนใช่ไหม เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวแม่เอาข้าวให้มารวยก่อนนะ
หยุดหยุด
มารวยบอกหิวข้าวอ่ะพี่เคล
เนี่ยมัน มาสิ อ่ะนั่ง
<laughs> คันอยู่ <laughs> มันเลยบอกคันอยู่ครับ
เลย
เอาหมอบแล้วนะ ขอมือน้องด้วย
นั่งขอมือข้างซ้ายไม่ใช่นี่ข้างขวาขอมือข้างซ้าย รอระหมอบนะรอรอรอ
ขอมือข้างซ้ายก่อน
รอรอรอกินได้
รอไม่ได้ เอาไม่ขอมือข้างซ้ายข้างขวาน้องเหรอ
ขอไปเล่า เอากินได้
<laughs> เอามารวยเบื่ออาหารเหรอ ฮะ ไปกินอาหารไป มารวยไม่กินข้าวอ้าวอ้าวอ้าว
เอ๊ะ
ซน คะ คีเอาใส่ชุดอะไรข้างในไป
เป็นชุดว่ายน้ำค่ะ เพราะว่าที่โรงเรียนหนูมีเรียนว่ายน้ำฟรีๆด้วยค่ะ
อ๋อเขามีเรียนว่ายน้ำด้วยเหรอคะที่โรงเรียน
ใช่ค่ะเสาร์อาทิตย์นี้เราสามารถไปได้ค่ะ อันนี้คือแม่กำลังจะถักเปียให้หนูนะคะ นี่นะคะ ถักเปียเสร็จแล้วข้างหนึ่ง แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็กำลังจะถักนะคะ
Yeah, this is money for Cleo.
Dada, Daddy, Daddy, please can I get it?
เคยรู้เปล่าว่าคลีโอได้ตังค์กี่บาท
50เหรอ
วันนี้แม่ให้60 บาท
Thank you, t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 hank you.
<laughs> รู้ไหมว่าทำไมถึง60 บาท
ทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่าคลีโอช่วยแม่ทำอะไรบ้างคะ ช่วยแม่ทำอะไรบ้างเมื่อวานเนี้ย ทำอะไรบ้าง เมื่อวานทำอะไรบ้าง
ทำความสะอาดกระบะแมว
แล้วก็อะไรอีก นวดให้แม่ใช่ไหม แล้วก็อะไรอีกคะ
หลายอย่างเลยค่ะ
หลายอย่างเลยใช่ไหม เออ แม่ก็เลยให้60 บาท วันนี้มีตังค์กินขนมเยอะเลยอ่ะ ดีใจเปล่า She's so happy
ฝาก ครูกี่บาทดี
ฝากครู2 บาท
เอา
เหรอ <laughs> ได้ไป60 บาท ฝากครู2 บาทหรือเปล่า น้องจะฝากกี่บาทก็ได้แล้วแต่หนู มารวย
เปลี่ยนกระเป๋าดีกว่า
มารวยออกไปเร็ว มารวยไม่เข้ามานะ <laughs> He come and say hello daddy. <laughs> He's so happy to see you every day. <laughs> Let's go. สวัสดีค่ะแม่ก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย daddy ยัง ไปแล้วล ไป ไปไปลูกไป Are you happy today? Where do you want to go next? I'll go buy your fried banana. Oh, we have to buy chicken food as well. Okay, let's go. ตอนนี้นะคะเราก็ซื้ออาหารไก่เสร็จแล้ว ซื้อเยอะไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันไม่มีที่ใส่ We buy chicken food already. Okay, let's go next station. What?
Banana.
Banana fry. I don't know if they are open. Let's go. ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงร้านกล้วยแล้วค่ะ
พี่เอาอะไรอันนี้
เอากล้วย
ค่ะ
เอากล้วย 30 บาท Daddy ชอบกินกล้วยทอดร้านนี้นะคะ เขาทำอร่อยเอ้ย เอาอันนี้ด้วย แกชอบอันนี้ด้วยค่ะพี่ อันนี้10 บาทขายไหม
ได้ค่ะ
อันนี้10 บาท
ได้สามลูกนะลูกค้า
ค่ะ นี่นะคะ ร้านทอง เอ้ย ร้านของพี่เขาจะอยู่ฝั่งร้านทองระวีวันนะคะชวบชวบชวบ Darling, <laughs> take it out, take it out yourself. Take it out. <laughs> เอาออกได้ด้วย <laughs> ความอยากกิน <laughs> ความอยากกินมีมาก <laughs> I got this. Daddy ชอบกินกล้วยอันนี้นะคะ เป็นกล้วยไข่ That what you like? อือหืออือหือ Is it good? นี่ เป็นกล้วยไข่นะคะ อืม ฟินสุดๆ so good. <laughs> อยากมาก อยากมาก Darling, I got tissue. I got this. โอ้ย <laughs> ให้เมย์ไปซื้อของมานะคะ ก็ได้พวกทิชชู่ของใช้ในบ้าน ก่อนจะไปถึงบ้านนะคะ ก็ต้องกินกล้วยก่อน เพราะว่า Daddy อดใจรอไม่ไหวนะคะ เมื่อตะกี้ที่ร้านหน้าร้านกล้วยทอดมันร้อนเกินไปนะคะ แล้วก็แม่เมย์ก็เลยพาขี่รถมาตรงนี้ก่อนมาซื้อของที่ CJ แล้วก็ ตรงนี้มันเย็นนะคะ มันร่มหน่อยนึง แดดดี้ก็เลยบอกว่าขอกิน <laughs> กล้วยทอดก่อน อร่อยอร่อย So good. <laughs> ตอนนี้นะคะพวกเราก็ มาถึงที่บ้านแล้วนะคะ แต่ว่าแดดดี้เนี่ยอยากจะออกไปหาอาหารไก่กับแม่เมย์คืออยากจะไปตัดต้นกล้วย แล้วก็ เอามาไว้ทำอาหารให้ไก่ ไปเราไปตัดต้นกล้วยกันดีกว่า You wanna go to get the banana palm with me?
Yeah.
Are you enjoying? <laughs> Daddy เพลินนะคะ คือแบบว่าสมัยแต่ก่อนเนี่ยเวลาไปห้างไปไหนเนี่ยเราก็จะไปด้วยกันตลอด แล้วคือแบบว่า daddy ก็อยากจะได้แบบได้ feel นั้นนะคะ คือแบบว่าแม่เมย์ไปหาอาหารไก่ไปตลาดไปส่งลูกก็อยากจะไปด้วยนะคะ โอเคเราไปตัดต้นกล้วยกันดีกว่าปะ เรามาหาต้น เล็กๆนะคะ ได้แล้ว เราจะเอาหญ้าขนไปด้วยนะคะ หญ้าขนนี่มีประโยชน์กับน้องไก่มาก แล้วก็น้องไก่ชอบกินมากนะคะ ยิ่งอ่อนๆแบบเนี้ย น้องไก่ชอบมาก หญ้าขนนี่มีประโยชน์มากกว่าหยวกกล้วยอีกนะคะ มีพวกโปรตีนเยอะกว่าหยวกกล้วยอีกนะคะ They're gonna be so happy. Are you gonna be happy? How about? <laughs> มาเลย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 ใครอยากกินมานี่แล้วมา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 กินไหม นี่ เดี๋ยว อุ้ยย่าอร่อยอร่อยเลย กินสิคะ กินสิคะคุณคะ กินเลยกินให้อิ่มแล้วก็ไข่เยอะๆนะลูก เออ อย่าเขี่ยสิ กินเลย ดูกันว่าน้องไก่ไข่กี่ฟองแล้วนะคะเช้านี้ อุ้ยรังนี้ไข่2ฟองแล้วค่ะ รังนี้ไข่ไหมเขี่ยออกมาอย่างเดียวไม่ไข่ รังนั้นก็ยังไม่ไข่โอ้ ไข่อีก2ฟอง เยี่ยมมากเลยวันนี้ โอ้ ตรงนี้ก็2วันนี้ไข่6ฟองเย้ เคียวต้องดีใจแน่เลยอ่ะวันนี้น้องไก่ออกไข่วันแรกที่แบบว่า6ฟองนะคะหลังจากที่น้องไก่เนี่ยไม่ได้ออกไข่มาแบบหลายวันแล้วนะคะก็ประมาณ 5-6 วันเกือบอาทิตย์แล้วน่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งได้แล้วนะคะวันนี้ไข่6ฟอง yes แสดงว่า สิ่งที่แม่เมย์บำรุงน้องไก่เนี่ยมันดีนะคะน้องไก่ก็เลยออกไข่เพราะว่าคือเขาผัดขนพอเขาผัดขนเนี่ยเขาก็จะไม่ออกไข่เป็นอาทิตย์เลยนะคะวันนี้กลับมาไข่แล้วเย้ดีใจ The chicken lay the egg 6 today yeah <laughs> They did not lay the egg for long time, right? So today they lay the egg 6, maybe can be 9 darling. Awesome, I love it. อ่ะ1 2 3อ่ะดึงดึงดึงอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บโอ้โหเก่งจังเลยใกล้ขาดแล้วเนี่ย เออ เอาดึงอึ๊บอึ๊บ ดึงให้ขาด ดึงดึงเร็วๆเก่งจังเลยอ่ะลูก